ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยครับผม ก็มีใบด่างนะครับผมที่คุณพี่จองไว้ครับผมใบด่างคู่นี้ก็กำลังสวยเลยครับผม เดี๋ยวมาดูไม้ชุดนี้บ้างนะครับผม อันนี้เป็นไม้เสียบต่อสูงเอาไว้นะ อันนี้เป็นไม้สีแดงที่เราเห็น ตัวนี้จะเป็นปทุมมาดอกสวย แล้วก็ตัวนี้จะเวเปอร์ที่สวยๆเลย ตัวนี้สวยมากนะ ดอกตัวนี้เวลาบานเต็มที่จะสวยมาก ตัวนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ตัวนี้จะมีลีลาด้วย ชุดนี้ทั้งหมด4ต้นนะครับผม4ต้น520 บาท520 บาท ทุกประการนะ ก็มีไม้แบบนี้คุณพ่อบอกว่าให้ทำไว้ให้ด้วย อันนี้ผมก็ทำนะคุณพ่อพยายามเขี่ยเกสรพยายามทำคุณพ่อต้องการไม้ที่ธรรมดาธรรมดาดอกสวยๆแบบนี้นะครับผมเป็นชั้นเดียว แต่ทำแล้วก็ยังขายไม่ได้นะ อันนี้เร่งให้ยาวเกินไป เดี๋ยวผมก็ต้องบำรุงแล้วก็ตัดกิ่งไปเสียบกับต้นไม้นะครับผมเพื่อแบ่งปันกัน ถ้าทำต้นเดียวก็จะมีแค่ต้นเดียว อันนี้จะมีเพชรบรรณาด้วย อันนี้จะเป็น compact นะ compact หากเราชอบไม้ compact ในสไตล์แบบนี้นะคู่นี้ compact นะ เพชรบรรณานะ อันนี้เพชรบรรณาผมไม่ได้ทำเองนะ อันนี้ผมไปรับที่สวนเพชรบรรณามา อันนี้ผมไปคู่ละ500คู่ละ500นี่ผมได้แค่50 บาทเองนะหากค่าส่งออก เพชรบรรณาจะแพงด้วย คู่นี้ก็เป็นไม้ที่ ฟอร์มได้นะตัวนี้ฟอร์มใช้ได้ เกสรก็แลบนะไม่ใช่ไม่แลบนะ เวลาไม้ตูมใหญ่มันก็จะหมดเองเนาะ ก็ไม้อายุน้อยอาจจะยังแลบไม่มากนะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ อันนี้คู่นี้ก็500นะคู่500ผมได้ คู่ละ50 บาท ถ้าขายต้นเดียวมันจะ ไม่ได้นะ ถ้าต้นเดียว300เลยนะ ผมถึงจะได้ ถ้าสองต้น500ถ้าต้นเดียวต้องไป300อันนี้ก็ ไม่มีเจ้าของจะไม่ขายเดี๋ยวทำฟัน อันนี้ของคุณพี่นะอีกบางคนที่สวย แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะ เดี๋ยวค่อยส่งวันหลัง ผมก็จะส่งให้คุณน้าด้วย คุณน้าก็จะมีตัวนี้นะสีสวยเลย อันนี้สวยนะคุณน้า แล้วก็จะมีโกลเด้นชิคาร่า แล้วก็อันนี้เป็นสีชมพู ผมว่าไม้ผมมันขาดน้ำมากไปนะคุณน้า จะให้ตัวนี้ไปด้วยนะ ชอบไม่ชอบก็ให้ไปให้แล้ว จะส่งให้พรุ่งนี้ อันนี้เป็นไม้เก่าๆนะ อันนี้เป็นต้นพันธุ์ตัดจนกิ่งหมด เดี๋ยว จะตัดกิ่งทิ้งให้หมด แล้วก็จะแต่งฟอร์ม ต้นนี้แล้วก็ จะเกษียณเขาแล้วก็จะลงกระถางใหญ่ อันนี้เป็นแม่พันธุ์ อันนี้ก็ เป็นแม่พันธุ์อีกชุดหนึ่งนะอีกชุดหนึ่ง ก็อันนี้แห้งมาก อันนี้จะเป็น อเมริกันยูเคอเมริกันยูเคจะแบบนี้นะดอกนะอันนี้ตัวอย่างดอกมาถ่ายให้ดูนะอเมริกันยูเคจะดอกแบบนี้นะเป็นชั้นเดียวแบบนี้ ต้นเล็กไม่ได้ขายนะอันนี้ไม่ได้ขายนะเพราะไม้ไม่สมบูรณ์มาถ่ายให้ดูตัวอย่างดอกแล้วก็อันนี้ไม่ได้ขายเช่นกันไม้ไม่สมบูรณ์ อันนี้ก็ไม่ได้ขายนะไม่ได้ขาย อันนี้ขายไม่ได้ขายนะอันนี้ไปแล้วขอบคุณคุณพี่นะครับผมสามตัวนี้ไปแล้วอันนี้ธรรมดาฮอลแลนด์ ก็อันนี้จะเอาไปพอดีฝนรินป๊อปแปะป๊อปแปะดีใจมากเดี๋ยวจะได้เอาไปตากฝนให้เขากลับมาสดชื่นสวยๆอันนี้เป็นตัวใหม่ที่ทำเช่นกันตัวนี้ยังไม่มีท่านไหนเคยรับไปนะอันนี้เป็นไม้ที่ยังไม่ได้ออกจากสวนผมตัวนี้นะเราอาจจะดูว่าแหมธรรมดาไปไหมนะธรรมดาไปไหม รอดูตอนที่เขาบานเต็มที่แล้วก็มีดอกเยอะๆตอนที่สมบูรณ์เรารู้จะรู้ว่าสวยนะอันนี้ตัวใหม่ยังไม่ออกเลยนะตัวนี้ก็ยังไม่ได้ออกจากไหนยังไม่ออกเพราะตัวนี้เพิ่งทำ แล้วก็ต้องบำรุงหน่อยอันนี้ผมลงทางไว้ตัวไหนที่ผสมแล้วก็ลงทางเอาไว้เพื่อจะจำได้ว่าไม้ที่ทำใหม่ ไม่ค่อยทำอะไรบันทึกเป็นหลักฐาน เชิญชวนไม่ต้องห่วงนะถามแบบไหนมาผมทำได้หมด <laughs> ถ้าเงินถึง <laughs> ถ้าให้เงินทำได้หมด ขาดอย่างเดียวน้ำนะผมขาดอย่างเดียวน้ำเชิญชวนผม ไม่โอ้อวดนะ ทุกบ้านที่บ้าน มีชมทั้งนั้นมีแต่ชมทั้งนั้นเลย ก็ ถ้าว่าถามว่าทำเยอะไหม การทำชมขายนะ ทำเองเนี่ยมันเยอะนะไม่ใช่ว่าเราไปซื้อมาเราทำเองมันจะเยอะ กว่าเราจะได้มาขายกว่าเราจะได้สายพันธุ์แปลกๆที่สวยมา มันใช้เวลานะครับผม ต้องสะสมเป็น10 ปีนะไม่ใช่ว่าต้องทำแค่ไม่กี่ปีนะสะสมเป็น10 ปีนะกว่าเราจะได้มีสายพันธุ์ต่างๆขึ้นมา ไม่ต้องห่วงผมมีเป็นร้อย แบบนะท่านผู้ชมมีเป็นร้อยแบบแบบเก่าไปผมก็สร้างแบบใหม่ขึ้นมา ตัวเก่าหมดผมก็ทำตัวใหม่ขึ้นมาทำดอก2 ชั้นบ้างชั้นเดียวบ้างแล้วแต่ตามลูกค้าต้องการก็ประมาณนั้นแหละ ก็หวังว่าสักวันหนึ่งผมจะโชคดีมีแหล่งน้ำหมายถึงว่าจะได้เจาะบ่อน้ำบาดาลก็คงจะหมายถึงว่าถ้าเก็บสะสมไว้เดือนละพันก็คงจะใช้เวลาอยู่ประมาณ ไม่เกิน2 ปีนะน่าจะได้เจาะบ่อน้ำ ก็พิจารณานี้ ไม่ได้ทำเองเพื่อผมไม่กล้าทำพิจารณาที่บ้านเพราะผมทำแต่ไม้สีนะพิจารณาผมไปซื้อมานะไปซื้อที่สวนพิจารณามา ไม่กล้าทำเพราะว่า ผมกลัวเกสรของไม้สีเหล่านี้จะไปปะปนกับเพชรบรรณา จะทำให้ไม้เพี้ยนทำให้ไม้กระพันได้เพราะเพชรบรรณาเขาจะใช้การเขี่ยเกสรจากต้นแม่อย่างเดียวเท่านั้น จะใช้ต้นแม่อย่างเดียวเท่านั้นกิ่งแม่อย่างเดียวเท่านั้น อันนี้ก็ เผื่อเราชอบนะอันนี้ไม่เห็นดอกกันไม่เห็นดอก แลบไหมการแลบนะบางต้นดอกมาจะแลบมากบางต้นจะยังไม่เห็นยังไม่แลบบางต้นกับโผล่มานิดๆนะอันนี้คือเพชรบรรณาบางต้นจะแลบตั้งแต่เด็กๆเลยบางต้นก็ต้องใช้เวลาอายุหน่อยดอกชุดแรกไม่แลบชุดสองจะแลบนะประมาณนั้นนะ ก็ประมาณนี้แหละพอดีฝนจะตกผมจะเอาไม้เหล่านี้ไปตากฝนแล้ว ก็พรุ่งนี้ขอส่งคุณพี่ท่านนี้นะครับผม แล้วก็คุณป้าผมให้เพราะว่าไม้ไม่สมบูรณ์นะคุณป้าผมให้คุณป้า4 ต้น ราคาตามที่เรารู้กันนะ คุณน้าสิคุณน้าสิให้ไปอันนี้สวยมากนะคุณน้า ตัวเก่าผมเอง อันนี้ก็ ทำใหม่ อันนี้เป็นไม้แก้ไขนะเป็นไม้แก้ไข เขาเรียกว่าเป็นไม้แก้ไข เป็นไม้เพิ่มเข้าไปอีกเพิ่มสีสันเข้าไปอีก จริงๆเป็นขาวบริสุทธิ์แหละผมเพิ่มสีสันเข้าไปเป็นไม้ที่ทำใหม่ไม้ทำใหม่ยังไม่ได้ขายนะก็ยังเอาไว้ก่อนก็มีบางตัวที่ต้องขายออกไป แล้วก็ต้อง บางตัวยังต้องทำต่อนะต้องทำต่อโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมเมื่อกี้คุณพี่เจ้าของไม้สองต้นนี้ทักมา ให้คุณพี่ดูใบด่างที่สวยเลย ดอกสีชมพูหวานๆแบบนี้แหละคุณพี่สวยๆแบบนี้เลย ต้นไม่โตนะ <laughs> อันนี้ไม่โต อันนี้ผมใช้ตอลูกผสมยักษ์ญี่ปุ่นฮอลแลนด์นะตอลูกผสมจะโตช้าหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นสายพันธุ์ยักษ์ ไปไวนะโตไวโอเคขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมก็มีนี่นะ ผมเอาแดงตัวนี้แล้วก็ ลงมา อันนี้จัดว่าสวยทุกสีนะ อันนี้ไม่แพงนะไม้สูงไม่แพงนะ อันนี้ผมเอา520 บาท ค่าส่งก็กินไป100กว่าบาทนะ140 บาท รวมกับค่าของ แต่ว่าถ้าไปซื้อตามร้านเนี่ยต้นละ200นะผมจะบอกให้เนี่ยตามร้านเขาขายต้นละ200นะไม้สูงเนี่ยอย่างต่ำต้นละ200เลยนะไม้ยักษ์เนี่ยขายมันจะแพงด้วย เทวนาก็เผื่อชอบนะคอมแพคคู่หนึ่ง ถ้ารับต้นเดียว300นะถ้ารับคู่หนึ่งมัน500เพราะว่าผมได้กำไรแค่ ต้นละ25 บาทนะพูดตรงๆ แต่ว่าถ้าเอาต้นเดียว300จะได้เยอะหน่อย <laughs> เกือบได้50 บาทเลย โอเคขอบคุณนะที่มาเยี่ยมชมของคุณพี่ยังไม่ได้ส่งนะ ยังไม่ได้ส่งกล่องเหลืออยู่สองใบกล่องยาว ต้องเรามาอีก ผมต้องสั่งกล่องใหม่มาคือหมดแล้วก็สั่งใหม่ จะสั่งไว้ไม่ได้ไม่มีตังค์ <laughs> ไม่มีตังค์โอเคขอบคุณ ตกบนนอกฝน เดี๋ยวจะรีบเอาไม้ลงสนาม <laughs> ลงสนาม ว่าฝนได้ตกนะขอบคุณครับผมขอบคุณสวัสดีครับ